สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง เชื่อมต่อ 3 สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา เป็นช่วงก่อสร้าง ตอน ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 หรือมอเตอร์เวย์ ถึงอำเภอศรีราชานะครับ บริเวณนี้เป็นถนนบายพาสซอย 14 เมืองชลบุรี ซึ่งจะเห็นมีเสาไฟฟ้าแรงสูงตั้งเรียงรายเป็นแนวอยู่ เป็นไฟฟ้าแรงสูง 115 กิโลโวลต์ หรือ 115,000 โวลต์นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเสาไฟ สองฝากฝั่งทางรถไฟทั้งคู่ จะยังไม่มีการเชื่อมต่อสายไฟเข้าหากันนะครับ เพราะว่าการมาของรถไฟความเร็วสูง สายไฟฟ้าแรงสูง หรือสายไฟฟ้าแรงต่ำทุกจุด จะต้องมีการย้ายลงดินเพื่อความปลอดภัยในการเดินขบวนรถ นี่ครับเป็นท่อร้อยสายไฟแรงสูงเพื่อจะ เจาะมุดลงดิน ลอด ทางรถไฟทั้งคู่ไปโผล่อีก ฝั่งหนึ่งของทางรถไฟ อีกฟากของถนนก็เสาไฟฟ้าอีกฟากของถนน ก็เตรียมทำการเจาะท่อร้อยสายไฟมุดลงดินลอดใต้ ทางไฟทั้งคู่ไปเหมือนกันนะครับ คราวนี้ ลงมาดูข้างล่างกันครับ เป็นงานเคลียริ่งปรับผิวดินของรถไฟความเร็วสูง จะสร้างคู่ขนานกันไปกับรถไฟทั้งคู่สายตะวันออก ซึ่งงาน เคลียริ่งและงานย้ายสาธารณูปโภค เป็นการรับผิดชอบของบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน รับผิดชอบจากช่วง ทางหลวง พิเศษหมายเลข 7 ถึงอำเภอศรีราชา ถ้าเป็นจังหวะดีๆอาจจะได้เจอเจ้าหมีแพนด้าทำขบวนสินค้าวิ่งผ่านมาด้วยนะครับ คอยติดตามดูนะครับว่าจะเจอเจ้าหมีแพนด้าไหม ถนนที่มีรถวิ่งตัดผ่านอยู่ข้างหน้านั้นคือถนนสาย วัดของคุ้ง ไปทะลุออก ซอย 12เมื่องาน ปรับ เคลียร์ผิวดิน อัดบด ผิวดิน มีการอัดหินคลุกหินเกล็ด ทางเรียบสม่ำเสมอก็เป็นทางสัญจรไปมาของชาวบ้านในละแวกนั้นครับ บางคนก็มาออกกำลังกาย ชาวบ้านก็สัญจรผ่านไปผ่านมาครับ สะดวกสบายครับ ทางเรียบ มีสัญญาณ กั้นทาง รถไฟห้ามรถข้ามแต่มีมอเตอร์ไซค์วิ่ง ฝ่าสัญญาณข้ามไปเฉยเลยนะครับ สัญญาณแบบนี้แสดงว่ามี รถไฟทำขบวนวิ่งผ่าน นั่นแน่คือเจ้าหมีแพนด้า CSR ทำขบวนสินค้ามาจากแหลมฉบังนับดูกันครับว่าทำขบวนมาทั้งหมด กี่ตู้กี่โบกี้ครับผม ไปกันต่อครับ ที่เห็นเป็นสะพานมีรถวิ่งข้ามสะพานนั่นคือ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7หรือมอเตอร์เวย์นะครับ เป็นทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง กรุงเทพชลบุรีพัทยาระยอง เหมือนจะมีรถเปิดไฟผ่านมาอยู่ข้างหน้าไม่รู้ว่ามีการทำอะไรกันครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม อ๋อเป็นการย้ายเครื่องจักรกลครับ เป็นรถเกรดผิวหน้าดินอัดบดหน้าดิน น่าจะย้าย ไซต์งานไปจุดอื่น ส่วนสะพานนี่คือ สะพานมอเตอร์เวย์ครับผม ยังไงก็จะ ติดตามความคืบหน้ามาให้ดูเป็นระยะระยะครับ อ้าวเจ้า CSR หมีแพนด้ายักษ์ทำขบวนสินค้ามุ่งหน้าไปแหลมฉบังครับผม วิดีโอนี้ถ่ายไว้เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2564 ครับ